เป็นเพียงแค่คำขู่ของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าเขาจะเอาจริงๆนะกรณีการที่จะอยากได้เกาะกรีนแลนด์น่ะ ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดไม่หยุดเลยนะคะในเรื่องนี้เนี่ยนะคะโดย 20 มกราคมนี้แล้วนะคะที่ทรัมป์จะมีการเข้ารับพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนะคะโดยเขาก็พูดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง ก่อนคริสต์มาสเองทรัมป์ก็บอกว่าเรามีความจำเป็นอย่างที่สุดเพื่อจุดประสงค์ด้านความมั่นคงแห่งชาติและเสรีภาพทั่วโลกสหรัฐรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของและควบคุมเกาะกรีนแลนด์เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างที่สุดแล้วก็บอกว่าไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงเพื่อจะเข้าไปครอบครองไปยึดเกาะกรีนแลนด์แล้วก็คลองปานามาด้วยเนี่ยนะคะทีนี้เมื่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องนี้อย่างไม่ลดละล่าสุดนายกรัฐมนตรีหญิงของเดนมาร์กนะคะเมเต้เฟเดริกเซนนะคะได้เปิดเผยว่าทรัมป์เนี่ยไม่ถอนคำขู่รีดภาษีจนหยดสุดท้ายเลยค่ะเพื่อที่จะเล่นงานเดนมาร์กนะคะโดยระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์ประมาณ 45 นาทีเมื่อ 15 มกราคมที่ผ่านมาหลังจากเคยพูดเป็นนัยๆว่าจะขึ้นเพดานภาษีสินค้าเดนมาร์กหากว่าเดนมาร์กยังขัดขืนข้อเสนอของเขาในการขอซื้อเกาะกรีนแลนด์ คือเรียกว่าอันนี้ขู่เลยขู่แบบชัดๆเลยว่าถ้าไม่ยอมยกเกาะกรีนแลนด์ให้เนี่ยเขาจะขึ้นเพดานภาษีสินค้าของเดนมาร์กอย่างแน่นอน นายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กนั้นก็ได้มีการประชุมกับเหล่าบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ของเดนมาร์กค่ะหลังจากภาคธุรกิจแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในความขัดแย้งระหว่างการค้าระหว่างเดนมาร์กกับสหรัฐอเมริกากับกรณีเกาะกรีนแลนด์หลังทรัมป์ไม่ตัด ความเป็นไปได้ที่จะใช้มาตรการทางทหารหรือเศรษฐกิจเพื่อที่จะยึดเกาะแห่งนี้ที่บอกว่า มีความกังวลเรื่องของ ความขัดแย้งเนี่ยเพราะว่าสหรัฐคือตลาดส่งออกรายใหญ่ที่สุดของเดนมาร์กค่ะถ้าหากว่ามันมีความขัดแย้งเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างกันแบบนี้เนี่ยนักธุรกิจนะในเดนมาร์กเองเนี่ยเขาก็บรรดาบริษัทต่างๆก็แสดงความกังวลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะขณะที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กก็ระบุในถ้อยแถลงที่มีการเผยแพร่เมื่อ 15 มกราคมที่ผ่านมาว่าเฟเดริกเซนเน้นย้ำกับทรัมป์ว่ามันขึ้นอยู่กับชาวกรีนแลนด์เองที่จะตัดสินใจด้านความเป็นเอกราชเหมือนกับเป็นการเปิดช่องนะคะว่าถ้าชาวกรีนแลนด์ต้องการที่จะเป็นเอกราชเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นการตัดสินใจของเขา